ดวงเดือนมิถุนายนราศีพฤษภการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากความต้องการของคุณเองในอีกทางหนึ่งคุณต้องเลือกที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตคุณจะได้รับแรงผลักดันจากผู้ใหญ่หรือเจ้านายให้ได้รับความสำเร็จความก้าวหน้าหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหลังจากกลางเดือนไปแล้วคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางการเงินมีโชคดีได้รับรายได้มากกว่าหนึ่งทางรายได้พิเศษจากค่าล่วงเวลาหรือได้กำไรจากการลงทุนความรักคนมีคู่ทางด้านความรักคนที่มีคู่หรือคนรู้ใจมีเกณฑ์หมางเมินหรือห่างเหินไม่เป็นไปตามที่คาดหวังขอให้คุณใจเย็นไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมานั่งเศร้ากันในอนาคตคนโสดสำหรับคนโสดอย่าเพิ่งตั้งเป้าหรือคาดหวังกับสิ่งที่คุณพบนะคะเพราะยังไม่เป็นรูปร่างหรือเค้าโครงหากคุณใจเย็นอีกสักหน่อยสิ่งที่คุณหวังจะเข้ามาตามกาลเวลาเองครอบครัวสำหรับครอบครัวในเดือนนี้ให้ระวังสุขภาพของผู้สูงอายุไว้ให้มากๆโดยเฉพาะในเรื่องของทางเดินหายใจปอดหลอดลมหัวใจการหมุนเวียนของโลหิตไม่ปกติให้ระมัดระวังดูแลและรีบปรึกษาแพทย์